กำลังมองหาอาชีพหลัก หรืออยากทำเป็นอาชีพเสริมฟังทางนี้เก๋ากะพงช่วยคุณได้ครับ
แฟรนไชส์เนี้ยมันไม่ซ้ำคนเยอะ
เอาไปเพิ่มมูลค่าที่เราทำก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วเราเมนูอาหารให้มันหลากหลายขึ้น
ทำในวันเสาร์อาทิตย์ทำเป็นอาชีพเสริมจากงานประจำ
มันง่าย
คนที่ทำอาหารไม่เป็นก็สามารถทำได้ เพราะว่าเรามีซอสปรุงสำเร็จรูปให้ สินค้าของเรานะครับบรรจุแพ็คพร้อมใช้ครับ แถมยังมีส่งวัตถุดิบให้ตลอด ไม่มีขั้นต่ำในการสั่งซื้อวัตถุดิบนะครับ เป็นแฟรนไชส์เก๋ากะพงเริ่มต้นเพียง แปดพันเก้าร้อย บาท ได้รับหลักสูตรมากกว่า ห้าสิบ เมนู พร้อมคู่มือที่สามารถเปิดดูวิดีโอย้อนหลังได้ครับ แถมยังมีหลักสูตรการเรียนการสอนการเปิดร้านแบบ Delivery สอนละเอียดทุกขั้นตอนจนเปิดร้านได้ ทางเรามีสอนอยู่ สอง รูปแบบนะครับ หนึ่ง เรียนที่สำนักงานใหญ่ สอง เรียนออนไลน์ครับ
ง่ายครับ ใครทำก็ได้ครับ
ทำง่ายค่ะ มันมีซอสพวกสำเร็จที่เราไม่ต้องไปหาอะไรเพิ่ม
สะดวกค่ะ อุปกรณ์สำเร็จรูปให้หมดเลยค่ะ มั่นใจมั่นใจ
มั่นใจ
คิดว่ามั่นใจค่ะ
มั่นใจครับ มั่นใจว่าทำได้เปิดได้